แต่ว่าเรามาช้า น่าจะทำ เยอะ
อันนี้จองคิวไว้เหรอคะ
ใช่ครับ
อ้าว เข้าผิดแถวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้จองอ่ะไม่เป็นไรมั้ง เขาก็คงจะเขาเรียกอะไรเนาะเขาเรียกอะไรนะใครจองเขาคงจัดคิวให้มั้งไม่รู้เหมือนกัน walk วันนี้ walk มา <laughs> จองแล้วไม่ได้มาไงคะก็เลย walk มาวันนี้ <laughs> กลัวเข้าผิดแถว วันจันทร์คนเยอะมาก คนชอบมาวันจันทร์กับวันศุกร์
ผมก็ไปดูตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่24เต็มทุกวัน
เต็มทุกวันใช่ดูเหมือนกันค่ะก็เลยไม่จองก็เลย walk มาค่ะ
ก็คนทำก่อนปีใหม่
ใช่
เที่ยวยาวเลย
อ๋อ
ได้แล้วเที่ยวยาว
ปลายเดือนเหรอ เยอะถือว่าเยอะอันนี้เยอะมากเลยคนเยอะมากเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็เสร็จวันนี้แหละแต่ไม่รู้กี่โมงไม่รู้ ครับค่ะ
เราไปบอกแค่
ที่ไหนไปรับที่ไหนคะ นี่ไงหน้าเนี่ยหน้าขนส่ง
ผมไปลงข้างโรงพยาบาลระยอง
โอ้ยเนี่ยถ้าคราวหน้านะคะหน้าโรงพยาบาลนี้ใช่ไหมเอ้หน้าขนส่งนี้ใช่ไหมเดินเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหมอยู่ตรงนั้นเลย ถ้าเป็นที่อื่นก็ประมาณนั้นแหละค่ะ100 80
เขามาขายโดยตรง
จุดประสงค์เดียวเลยค่ะอันนั้น พี่ขี้เกียจไปไงพี่ก็เลยเอาตรงนี้แหละ
ที่ใกล้ดี
เอาตรงนี้แหละก็เลยเนี่ยเพราะว่าจอดรถแล้วก็ ที่จอดรถยิ่งหายากอยู่
ที่
ก็เลยเดินเอาตรงนี้แหละไม่เป็นไร ค่าน้ำมันก็คงพอกันอ่ะ
อีก5 ปีหมด5 ปี
ใช่5 ปีค่อยเจอกัน น่าจะเป็นช่วงบ่าย
ไม่เป็นไรรีบหรอกมันไม่เป็นไร
น่าจะเป็นช่วงบ่ายแล้วแหละ
ขอให้ได้
แถวเราเนี่ยน่าจะช่วงบ่ายแล้วแหละเนี่ย ถึงจะได้บัตร เพราะว่า
รอต่อไม่ได้ทำใหม่ ต่อไม่นาน ถ้าทำใหม่นานแน่นอน ทุกวันนี้2 วันก็ได้
ไอ้ มันจะช้าตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่มาเนี่ย
ที่ขับรถใช่ไหม ที่สอนขับรถ
มันจะมาช้าตรงตรวจสมรรถภาพตรงนี้แหละ เพราะว่าต้องรอคิวตรงนี้ โอ้คนเยอะมาก คนเยอะมาก ยาวเหยียด วันนี้เป็นวันจันทร์มาต่อใบขับขี่ก็อย่างนี้แหละ ตรวจเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาก็บอกว่า บ่ายโมงครึ่ง ให้มาใหม่นะ เอกสารสำหรับคนที่ต่อ5ปีนะคะ อันดับแรกต้องอบรม ทางออนไลน์มาก่อนนะคะ เพื่อว่าเจ้าหน้าที่จะต้องดูว่าเราอบรมเรียบร้อยหรือยังนะคะ อันดับแรก อันดับ2ใบรับรองแพทย์ค่ะ ถ้าสะดวกก็ไปขอไว้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะมา แล้วก็ใช้เอกสารตัวจริง ตัวจริงบัตรประชาชน แล้วก็ ใบขับขี่ แล้วก็ใบรับรองแพทย์3อย่างนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่จะต่อ5ปี แล้วก็ต่อ5ปีเป็น5ปีนะคะ แล้วก็เตรียมเงินมาด้วยสำหรับค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมน่าจะเป็น500บาท ค่าธรรมเนียมน่าจะเป็น5บาทหรือ10บาท แต่ว่าใบขับขี่น่าจะเป็น500 ถ้า5ปีเนี่ย500บาท ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราก็มานั่งกินข้าว โรงอาหาร กินน้ำกระเจี๊ยบค่ะน้ำกระเจี๊ยบ เย็นๆใจเย็นๆรอ บ่ายโมงครึ่ง ค่ะ วันจันทร์คนเยอะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่จองคิวออนไลน์ถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยสามารถมาได้เลยค่ะ คือทางเจ้าหน้าที่เขาจะจัดคิวสำหรับคนที่จองออนไลน์ก่อนคนที่ walk in นะคะแต่ walk in ก็มาได้เหมือนกันแต่ว่าจะต้องรอคิว เหมือนวันนี้ค่ะเนื่องจากว่า เข้าไปดูในออนไลน์แล้วอะ วันนี้จะจองออนไลน์อะคือเต็มก็เลย walk in เข้ามาเลยค่ะเพราะว่าว่างวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย walk in เข้ามาสรุป มาแต่เช้า9มาถึงขนส่ง9โมง ก็ต้องรอ บ่ายโมงครึ่งอยู่ดีค่ะ นี้ ประสบการณ์สำหรับคนที่จะ มาต่อใบขับขี่จาก5ปีเป็น5ปีนะคะ ต่อใบขับขี่เราสามารถที่จะต่อล่วงหน้าได้6เดือนนะคะ ต่อล่วงหน้าได้6เดือนแต่ที่สำคัญอย่าลืมอบรมออนไลน์มาก่อนนะคะแล้วก็ ถ่ายรูปไว้แล้วก็ เพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่นะคะ บัตรประชาชนตัวจริง ใบขับขี่ เดิมตัวจริงแล้วก็ใบรับรองแพทย์แค่นี้ค่ะมาได้เลยค่ะ สำหรับการต่อใบขับขี่5ปีเป็น5ปีนะคะ